สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างครับผม ครับ วันนี้ครับก็มากินข้าวกับตาเบนนะครับผมนะ วันนี้ตาเบนก็จะทำเมนูตำถั่วครับนะ ชอบกินตำก็กินตำครับผม <laughs> นะครับกินตำครับผม ตำถั่วมีมะกอกด้วยครับวันนี้นะแล้วก็ เหมือนเดิมครับพริกมะเขือเทศครับผมนะมีไข่ด้วย4ลูกครับผมนะ เดี๋ยวตาเบนจะ ตุ๋นครับตุ๋นไข่ด้วยตุ๋นไข่กินด้วยนะครับผมนะไม่ต้มครับไม่ต้มไม่ทอดเราเป็นตุ๋นแทนครับ แล้วก็มีไก่ครับนะเดี๋ยวจะเอาไปอบด้วยครับผมนะไก่อบวันนี้เราหมักไว้แล้วนะครับ เราหมักไว้แล้วนี่ครับใส่ตู้เย็นไว้ครับแล้วก็มันรอมัน แข็งครับนะรอละลาย <laughs> ครับผมนะก็มีผักครับผม นะ นี่มี อะไรนะ ผักก้านจองครับแล้วก็ดอกแครครับผมนะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับนะ นี่เรามาตุ๋นไข่กันเลยครับไปเริ่มเลย ปรุงรสเลยนะครับนะซอสฝาเขียวครับนิดนึง ซอสซีอิ๊วขาวครับนิดนึง น้ำมันหอยนิดนึงครับ ไข่ครับ ใส่ไปเลย รสดีครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ ใส่เลย ใส่น้ำเปล่าสะอาดนะครับใส่ไปเลย ใส่ปริมาณ2เท่าของไข่นะครับนะใส่ไปเลย2เท่าครับ ครับ เบนก็ใช้กระทะเลยนะครับนะไม่มีหม้อนึ่งครับผมนะ <laughs> นะแบบนี้ก็นึ่งได้ครับผมนะ นี่เราตุ๋นไข่ครับ ตุ๋นไปเลยครับผมนะ นี่ครับไก่แล้วครับ เดี๋ยว รอมันสุกครับสักพักหนึ่งครับผมนะ เดี๋ยวเราก็มาตำถั่วรอเลยครับนะ ครับผมเริ่มตำเลยครับนะ พริกเลยครับผมตามใจชอบครับชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆครับนะ ตาเบนจะเอาพอดีนะครับ ไม่เอาเผ็ดครับ พอดีพอดี เผ็ดวะนี่ <laughs> พอแล้ว นะครับมา ผงนัวครับใส่เลย น้ำตาลครับใส่เลย ตามครับตาม ถั่วครับใส่เลย หมดเลยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย1 กรัม 10 บาทครับผม น่าจะประมาณ 7-8 ต้นครับ <laughs> ตำถั่วนี้ตำละเอียดละเอียดสักหน่อยนะครับมันจังอร่อยครับผม
Okay.
มะเขือเทศครับใส่เลย กรอกครับใส่เลย มะนาวครับใส่เลย น้ำมะขามเปียกครับใส่เลย น้ำปลาร้าครับใส่เลย ครับ ไก่เราก็ได้ละลายแล้วนะครับผมนะลิ้นพันเลยครับผมหิวข้าวแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวอบไก่กันต่อครับผมนะเดี๋ยวจะได้ทานข้าวกันครับ ละลายพอดีครับได้อบพอดี
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับผมนะ ตำถั่วครับสไตล์ตาเบนครับผมนะมาอีกแล้วครับตำถั่วครับผม <laughs> แล้วก็มี นี่ครับ ไข่ตุ๋นครับผมไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นครับ มี นี่ครับไก่อบครับหมักไว้แล้วอบเสร็จแล้วครับผมนะ รอไก่อบนี่แหละครับนาน <laughs> กว่าจะละลาย มาครับทานข้าวเลยครับผมมาไม่ต้องลีลาครับผมหิวละ กินเลยกินเลยลุยมาครับ คุณผู้ชมพี่น้องทั้งหลาย FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับผมมานั่งกินข้าวกับตาเบนครับผมมา กินเลยกินเลย เลยครับกินเลยครับ ไข่ตุ๋นเราฮะสีสัน อันนี้ ซอยพริกมาใส่นะครับ <laughs> สีสัน นี่ครับ เอันเลยครับผม นี่ผักลวกครับ กินเลยกินเลย มีข้าวเหนียวด้วยนะครับนะในบ้านกินข้าวเหนียวครับผม ซื้อมาครับมาบ้านกินข้าวสวยครับผม <laughs> ชอบคนละแบบครับ นะชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นครับผม ผักลวกสดๆเลยครับ กรอบครับลวกแป๊บเดียว นะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย กินข้าวกับตาเบนนะครับครับแซ่บน้ำกันครับผม ครับ นุ่มพอดีครับผม ผักก้านจองครับ
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ขายไม่ได้ครับ
คุณภาพ ขอให้มีขายนะ
หายากครับหาก้านจอง ไม่ค่อยมีขายครับผม เป็นผักพื้นบ้านเนาะ ไม่ค่อยมีขาย
แต่มันขึ้นง่ายอยู่นะ ขึ้นง่าย
มันเกิดง่าย ไข่ตุ๋นครับ ทำเสร็จตั้งนานแล้วครับรอไก่ละลาย <laughs> ไม่ละลายสักที คำโตๆเลยครับ
คำด้วยสิ
แซ่บๆครับพี่น้องครับผม พี่น้องได้อะไรกินข้าวมั่งครับตอนเที่ยงนี้ กินข้าวกับตาเบนนะครับผม ตัวกำหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ทำหมดเลย1 กำ10 บาท แต่เป็นไม่ตำเผ็ดมากนะครับเอาเผ็ดพอดี เผ็ดมากก็กินลำบากครับเผ็ด <laughs> ผักกรอบมากเลยครับ ตุ๋นเราก็แซ่บๆเลย หมดแล้วครับ เดี๋ยว ตาเบนก็ต้องต่อ จานสองครับเหมือนเดิม <laughs> ก็ สำหรับวันนี้นะครับนะ ส้มตำตำถั่วครับผม สไตล์ตาเบนครับผมนะแล้วก็ไข่ตุ๋นครับ ไก่อบครับผม ผักลวกครับแซ่บๆครับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาเบนด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับผม กดกระดิ่งกดทุกอย่างครับผม <laughs> สวัสดีครับผม กินต่อครับ